สวัสดีค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อยในการทำคลิป กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Crafts by namonnoy สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาถักต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วก็คือเราทิ้งไปทิ้งท้ายไว้คือการทำช่วงคอแขนทั้งสองด้านนะคะ ถักให้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเมื่อเราทำทั้งสองด้านเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาถักต่อในส่วนของด้านหลังกันนะคะ เดี๋ยวเราจะต่อไหมนะคะที่ด้านหลังนะคะ การต่อนะคะ เราก็จะนับเว้นจากเข็มกลัดนะคะ มาเหมือนกับทางด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเราต่อที่ช่องที่สี่นะคะ ด้านหลังเราก็นับมาเหมือนกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม และต่อท่อนที่สี่นะคะ ช่องที่สี่ค่ะ ต่อที่ช่องนี้นะคะ เราจะมาทำการต่อไหมกันนะคะก็แทงหัวเข็มลงไปที่ช่องที่สี่นะคะ แล้วพันเกี่ยวไหมต่อเข้ามานะคะ เหลือปลายไว้เย็บเก็บงานด้วยนะคะ ขึ้นโซ่สามนะคะการถักด้านข้างนะคะ เราจะทำแบบเดียวกันกับด้านข้างของชิ้นหน้านะคะ เมื่อได้โซ่สามครั้งแล้วนะคะ F ลงช่องเดิมนะคะ เวลาที่เราต่อไหมดู ดูด้านงานให้เป็นด้านเดียวกันนะคะอย่างด้านนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้มันจะอยู่ในส่วนของเป็นด้านที่ถูกนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหน้าจะเป็นด้านที่ถูก เวลาเราต่อไหมด้านหลัง เราก็ต้องต่อด้านที่ถูกนะคะ ถ้าต่ออีกด้านหนึ่ง ถ้าต่อผิดด้าน ด้านหน้าด้านหลังนะคะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ ให้ต่อด้านถูกเนาะ ต่อเป็นด้านเดียวกันค่ะ ต่อไป F สามครั้งลงในช่องถัดไปเลยนะคะ เราถักตามผังลายไปเรื่อยๆเลยนะคะ อีกด้านนะคะ เราก็จะเว้นช่องเหมือนกันนะคะ ด้วยนับจากเข็มกลัดนะคะ มาที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หลักสุดท้ายนะคะ เราจะลงที่ช่องที่สี่นะคะตรงนี้นะคะ เราจะถักปลดหนึ่งครั้งแล้วแทงลงช่องเดิมนะคะ ปลดหนึ่งครั้งแล้วรวบพร้อมกันนะคะ เราจะถักจำนวนหลักเท่ากับอีกด้านหนึ่งนะคะ แถวต่อไปโซ่สามค่ะพลิกกลับนะคะ ด้าน ด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ เราจะลดเหมือนกันนะคะ ด้านข้างแขนนะคะ ข้างแขนตรงนี้ ลดเหมือนกันเลยค่ะ F หนึ่งครั้ง โซ่หนึ่ง F ลงหลักเดิมนะคะ ข้ามสองหลัก F ที่หลักถัดไป โซ่หนึ่ง F เราจะถักไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราถักมาจนถึง อีกด้านแล้วนะคะ หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ F ลงที่ หลักถัดไปนะคะ ข้ามหนึ่งหลักแล้ว F ค่ะ โซ่สามพลิกกลับนะคะ เดี๋ยวเราจะนับแถวนี้เป็นแถวที่หนึ่งและแถวนี้เป็นแถวที่สองนะคะ เราจะทำการถัก ลดหลักแบบแถวที่หนึ่งและแถวที่สอง ไปเรื่อยๆนะคะ ด้วย เราจะ ถักลด ไปเท่าๆกับด้านข้างของชิ้นหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะลดหลักไปเรื่อยๆ ให้เท่ากับจำนวนของ ด้านข้างของชิ้นหน้าเลยนะคะ หน้าหลังเราจะถักลด เหมือนกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างแขน เดี๋ยว ถักสลับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถัก ลดแถวมาเรื่อยๆนะคะ จนได้ขนาด ในส่วนของการลดหลัก เท่ากับ ชิ้นหน้าแล้วนะคะ อันนี้ คือ จุดใต้รักแร้ที่เรามาร์กไว้นะคะ นี้เราก็จะทาบแถว เนี่ยค่ะ ก็จะได้ในส่วนของจำนวนลดหลักจำนวนแถวที่เท่ากันแล้วนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ด้านนี้เราก็ได้แล้วนะคะ แถวต่อไป แถวต่อไปเราก็ไม่ได้ลดหลักแล้วนะคะ ด้านข้าง แขนนะคะ เราจะถัก แบบเดียวกันกับชิ้นหน้าเลยนะคะ โซ่สาม แล้วพลิกกลับ นี่นะคะ เราจะเทียบดูจาก ด้านข้าง แขนของชิ้นหน้านะคะ ใช้การถักแบบเดียวกันเลยค่ะ ข้ามสองหลักนะคะแล้ว F ตามด้วยโซ่หนึ่ง F ลงหลักเดิมนะคะ ต่อไปทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะถัก แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ เราจะถัก F ลงที่หลักถัดไปนะคะ จากนั้นโซ่สาม พลิกกลับนะคะ F สามครั้ง ลงช่องแรกนะคะ ช่องต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะถักไปเรื่อยๆนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ F แทงหัวเข็มลงที่โซ่หลักที่สามนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่สาม พลิกกลับนะคะ ข้าม สองหลักนะคะ แล้ว F ลงที่หลักถัดไปค่ะ โซ่หนึ่ง แล้ว F ลงหลักเดิมนะคะ เราก็ถักตาม ลาย ของเราไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถัก นะคะ เริ่มตั้งแต่แถวที่เราไม่ได้ลด หลักนะคะ ก็คือแถวนี้และแถวนี้สลับกันไปนะคะ จำนวนแถว และช่วงด้านข้างแขนตรงนี้นะคะ เราจะ อิงจาก ในส่วนของ ด้านข้างแถวของชิ้นหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะถัก สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ จนเหลือขนาดของ จำนวนแถวสามแถวบนนะคะ ของด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพอถักมาจนเหลือขนาดเหลือ จำนวนสามแถวแล้วนะคะ เราจะกลับ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ นะคะเราถักมา จนเหลือสามแถวสุดท้ายแล้วนะคะ แถวต่อไปนะคะ โซ่สาม พลิกกลับ ข้ามนะคะ แล้ว F ตามด้วยโซ่หนึ่ง F เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปทั้งหมดเก้าช่องนะคะ นับช่องก็คือน้อยจะใช้นับนี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อไปช่องที่เก้านะคะ F โซ่หนึ่งแล้ว F ลงหลักเดิมนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ปลดทั้งหมดนะคะ ปลดครั้งเดียว แล้วจากนั้นพันหัวเข็ม ข้ามสองหลักแทงที่หลักถัดไปนะคะ แล้วปลด หนึ่งครั้ง ต่อไปปลดทั้งหมดนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปโซ่สาม พลิกกลับนะคะ จะแทงลงตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ จะลงจะแทง ถัก F ลงช่องแรกหนึ่งครั้ง ช่องถัดไป F สามครั้งนะคะ เดี๋ยวเราถักไปจนจบแถวเลยนะคะ แถวต่อไปนะคะ โซ่สาม พลิกกลับ จากนั้นข้ามนะคะ แทงลงหลักถัดไป F โซ่หนึ่ง F ลงหลักเดิมนะคะ เราจะถักตามลายไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะถักมาจนจบแถวเลยนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ ข้ามหนึ่งหลักนะคะ แทงลงที่หลักถัดไปค่ะ ก็จะได้จำนวนหลักของแถวนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ช่องเท่ากันนะคะ กับในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเราจะมีเหลืออยู่แปดช่องนะคะ เราก็ถักให้ได้จำนวนเท่ากันแล้วนะคะ ต่อไป เดี๋ยว เราจะพลิกด้านผิดนะคะ ขึ้นมา ด้านนี้จะเป็นด้านถูกนะคะ เดี๋ยวด้านผิด เราก็พลิกด้านผิดขึ้นมานะคะเราจะทำการเชื่อมต่อช่วงบ่านะคะ ด้านผิด ด้านนี้ด้านผิดนะคะ ด้านนี้ก็คือด้านผิด ด้านถูกจะหันหน้าเข้าหากันนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการถักเชื่อมต่อบ่าเลยค่ะ ถ้าหากใครถนัดเย็บเก็บงาน สามารถใช้เข็มเย็บเก็บได้นะคะ แต่ตัวนี้น้อยใช้การถักเก็บนะคะ ถักเชื่อมเก็บค่ะ เราจะนำเข็มนะคะ มาแทงที่โซ่หลักที่สาม ซี ค่ะ ซี กับชิ้นหน้านะคะ แล้วแทงหัวเข็มไปที่ชิ้นหลังนะคะ ทำการ ซี หนึ่งครั้ง แล้วกลับมา ซี ที่ชิ้นหน้า ตรงที่เป็นโซ่หนึ่งนะคะ ตรงช่องว่างตรงนี้ที่เป็นโซ่หนึ่งเราก็จะถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วนำเข็มไปแทงที่ชิ้นหลังนะคะ แล้วมาแทงที่ชิ้นหน้า ตรงนี้นะคะเราจะทำการ ซี โดยทำการสลับ กันไปนะคะ ระหว่างชิ้นหน้ากับ ชิ้นหลัง มัดตรงถึงจุดที่เป็นโซ่หนึ่งแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะแล้ว เราก็ไปทำการซี ชิ้นหลังมาชิ้นหน้า เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้สลับไปเรื่อยๆเลยนะคะ เวลาเรา ทำการซีนะคะ ให้หลักเขาตรงกันนะคะ หลักสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำการซี และ ไปซีที่ อีกด้านนะคะ จะเป็นซีที่โซ่สามของอีกด้าน แล้วโซ่หนึ่งตัดไหมนะคะ ตัดไหมเหลือปลายไว้ เย็บ ไว้เก็บ ปลายด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็ดึงให้แน่นค่ะ ด้านนี้จะเป็นด้านผิดนะคะ ก็จะมีตะเข็บขึ้นแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านถูกนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราพลิกกลับมาด้านถูกนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง หลังจากเชื่อมต่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวด้านหลังอีกด้านนะคะ ในส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะ เราก็จะถัก แบบเดียวกันกับด้านนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถักเสร็จทั้งสองด้านแล้วนะคะ ช่วงบ่าก็จะมี ในส่วนของรอยต่อตรงนี้นะคะ จะเป็น แบบนี้นะคะทั้งสองด้าน ลักษณะคอตอนนี้เรายังไม่ได้เก็บนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้อยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ